เข้าหัว มีแต่แดงกับเขียว
น้ำใสมากเลย
อืม
ปกติแดง
หอยต่อกี่กรัม20ตลาดไอ้กินสปีด โดนปลาแล้วครับวันเช้า jigging สละไซโล
พี่ปอไม่ได้สอนการลงน้ำ
ไม่ ครับขาวๆ
จับก๊อกยกเลย
1 2 3
โอ้ยเกี่ยวมา
เกี่ยวเข้าปากเข้าปาก อุ้ยโดดใส่ดีใส่ดี
น่าจะสูงอยู่นี่แน่ๆเลย
นะครับตอนเราเฟซนะครับ <laughs> เราไปดูกันเยอะหน่อยครับ ยังไงโดนแล้วโดนอีกแล้ว หลุดไปเนี่ย
ขาด
ขาด เรียบร้อย
แล้วตกลงมากแล้ว
กิฟง้างเอ้าฝั่งนี้โดนสี่คนปะเนี่ย
โอ้
กินระเบิดเลย
อยู่ระเบิด จะได้ช็อตอยู่
ได้ช็อตเดี๋ยวได้ช็อตหลุดได้ช็อตหลุด
ได้ช็อตหลุดอยู่
นี่แหละปัญหา
เฮ้ยอันนี้โดดใหญ่เอ้าหลุดไปแล้วยังอยู่ยังอยู่อะไรกระเด็นไปไม่รู้ลูกปลาเหรอ
โอ้ไซส์ดีนะ ไม่ได้ว่ะดูแม่งง้างเลย
นี่ไง โดด
จับวิ่งขึ้นจับเลย
เป็นไง
เฮ้ยตามมา
บอกแล้วมันมีหลายตัว เนี่ย กัดแล้วนั่นนั่น ไม่กัด โอ้ยเนี่ยตามมาข้างล่างเต็มเลย
อะไรแล้ววะหลุดเลย
ดูตอนนี้
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะใช่น่าจะหลุดเฉยเลย หลุดได้ไงวะ <laughs> โดนเลยครับโดนเลย
โดนสายเขาอะเด็ก ไม่ใช่หรอก
มึกมึก
ไม่ใช่หรอกมั้ง
มึก
โอ้โหหลุดปะเนี่ย
ไม่หรอก ผมไม่โดนหรอก
เหมือนหลุดเลย
ปั่นตะกั่ว
หรือโดนสายมันทีแรกมันอยู่ปะวะเนี่ยเหมือนหลุดเลย เนี่ยหลุด โอ้โหเต็มเป็ด หลุดปะ
มาแล้ว มาแล้วไซส์ดี ไซส์ดีครับ
โอ้
ชุบ
อะไรกันครับ
คือ ลองพ่นอย่างนั้นมันจะได้แข็ง
นะครับหนึ่งครับ
แม่งหลุดได้ไงวะ
ใครก็ต้องหันน่ะ
จะเป็นบ้าวะนะ
อะไรนะ อะไรนะ
ทำต่อ
อ๋อรอไอ้ต่อ
เออ
แล้วที่ทริปที่แล้วได้เยอะกว่าเขาทริปนี้ลืมเลยเหรอ
เยี่ยหมาก็ขึ้น
ลืมไหม
40ตัวคนเดียวอ่ะรอบที่แล้วอ่ะ
เป็นไงวะ มึกจับเป็นไงวะพี่
เริ่มใหม่เริ่มใหม่พี่
เอฟเฟกต์
คนโดนครับมีคนโดน จัดมาอีกแล้ว อ้าย
น้ำเปล่า
<laughs> ดียังเป็นน้ำเปล่า มีคนโดน
นี่ระวังว่าตัวใหญ่อยู่ตรงนี้
เปิดกล้องยังวะ
ตัวใหญ่
ให้หมึกปะวะ
ไม่ใช่
นี่รถระวังสาย
มิกตกรถ
นี่ระวังสาย
เดี๋ยวลากไปทางนู้นให้
ตัวใหญ่ ความรู้สึก
มันสอดมาเลย
วัดไม่เข้าเหรอ
เดี๋ยว
ชุบ เอาต่อเก็บไว้
มันหนักเลย
โอ้ใช่
อันนี้หมึกตัวผู้ครับ
ดองนี่เองวัวแล้วหนักๆ
โอ้ยพี่ต่อเอากระดองมาอีกแล้ว
เรียบกระดอง
หมึกเอ้ยหมึกกระดอง นี่ครับหมึกกระดองเฮ้ยเอาที่ตักให้หน่อยที่ตักอยู่ไหน
มันโดดเดียวเอง
กูว่าแล้วไง ไม่มันยื่นไม่ถึงไงเห็นแล้วแหละเนี่ย
เองเลย
โอ้ยเพื่อนผม
โอ้ย
ล้างเอาเชือกมาเอาเชือกมา
น้ำเอาแฝงล้าง
เละเทะแล้วครับ ดองมาเมื่อไหร่เละเทะตลอดครับ
เองเลย
เมื่อวานอาทิตย์ก่อนก็โดนยิง
อันนี้ก่อนเอาข้าวมาหน่อยข้าวตรงนั้น
มีคนโดนอีกแล้วมีคนโดนอีกแล้ว โดนสองโดนสอง ของเราล่ะของเราเงียบ
เด็กก่อนแล้ว โดนแล้ว
อ้าวโดนกันหมดเลย
เวลามันจับ
นี่ครับหนึ่งตัว มาแล้วตรงนัด ต่อกำลังมา มิกก็โดน
รอพี่มิกถึงว่า กระดองมาฉิวเลยนะ ติดเหลี่ยมวะปล่อย
สู้กันไหม
โอ้ย เออได้พอจำได้นะ
รอบนี้เราตกรถว่ะ
เลยแล้วล่ะ
หมึก สิครับ
ไปเลย
หมึก
แม่ง
ไง นี่มาแล้ว
เรียบ
นี่หมึกตัวเมียครับหมึกตัวเมีย เอาลากไปขึ้นฝั่งนู้น ยกขึ้น
ใจสวย
น้ำออกมา มันจะเพิ่ม
ทำไมจะทำอะไร
น้ำมันเยอะเกิน
ครับ
น้ำแม่งลึกจริงอย่าง ตัวเดียวอะ
ยกเลยดิมันหลุด
ยกเลยตัวเล็ก เอาโดน <laughs> ว่าจะจับบึกให้นัด
เดี๋ยว ไปด้วยเดี๋ยว
เอาไม่ตกปลาเลย
ตามไป
หนักอะหนักตะกัวไม่ใช่อะไรนะ
อืม เนี่ยเหมือนตัวใหญ่เลย
ตะกัวก็30 กรัมแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับลอยแล้ว ตัวยังไม่ได้ใหญ่เลย
ได้อยู่กำลัง
กำลังกิน
ครับ
ปูด
ไม่ว่าเลย
เต๋า
เวิร์ก
มือกันเลยพี่
โคตรสู้เลยอ่ะ
กระดองเปล่า รับได้กระดองเปล่าวะ
เปล่าน้ำพัดน้ำพัด
น้ำพัดน้ำพัด ดูมันลาก
น้ำพัดเอ้ยตัวเดียวตัวเดียวขออันนี้หน่อยไอ้สวิงหน่อย
ว่าช้อนนี่คนได้เลย
ต่อ
เตรียม
เฮ้ยมันติดหมึกอะมัดด้วย
แต่ว่าช้อนมันจะพ้น
แม่งสู้ ตัวแม่งก็เปียก
ไอ้ตัวสวยตัวเท่านี้แหละกำลังสวย
อยากรู้ว่ามึงกระดองเวลาได้
หนักอึ้ง
มันจะหนักกว่านี้ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยแม่งโคตรหนักเลยนะผมคิดว่าใช่
<laughs> เหมือนเกี่ยวถุงพลาสติก เหมือนเกี่ยวถุงพลาสติก
สายสายน้ำ
ครับนัดโดนอีกแล้วครับ มาช้าแต่มานะ
ป่าเพียบ
ป่าเพียบแต่บอก
ในจอเรียบเลย
เฮ้ยดองมันอะ
โอ้
โอ
นี่ไง้
ยหมึกสาย
สุดยอด บอกแล้วดังอึก
หมึกสาย
ครับผม
หนวดเยอะไปหน่อย
หนวดเยอะเลย
โอ้ถึงพื้นจริงถึงพื้น
เอาไต่โดนปลาไต่โดนปลา ปกติปลาก็ชอบเขิดกล้องกันเวลาเปิดกล้องแล้วชอบหลุด
ตัว
<laughs> มาแล้วมาแล้วสละวะ สละเกี่ยวท้อง
เฮ้ยอ๋อของผมไปกับเขานี่หว่าชิบหายแล้วกู
<laughs> ไปเปิดอันนี้ไปก่อน เปิดด้านลอกไปเออ ไงมันไม่ได้พัน อันนึงไต่เยอะมือก่อน
ถอยหลัง
มิกเข้าไปแล้วมั้งอะของมิกอะต่อเก็บสายเลย เฮ้ยหมึกมันอยู่ไหนวะ
ผมก็ไม่แน่ใจ
โอ้ยหนัก หนักตะกัว
กองมัน
หนักน้ำด้วย
กองมัน
โอ้ยหนวดเดียวเชี่ย
ไม่โดน
โชว์ ตัวสวย
โอ้ได้แล้ว ได้จะกินมาม่าแล้ว
เอ้ยเอ้ยฮัทเชยหมึกเป็นหวัด อันนี้หมึกตัวผู้หมึกตัวผู้ หาตัวเมียหาตัวเมีย พ่นใหญ่เลย30 30 40อะหมดแล้วครับหมดแล้วครับ
ไม่สวย
เดี๋ยวนะแป๊บนึง โอ้โหใช้สวยมาก ตึง ไปอยู่กับเพื่อน ตัวติดแล้วครับ หนักมากหนักตะกัว ถ้าแม่งมีตัวหย่อนไปถึงแม่งก็จับเลย
จริงมันน่าจะถ้ามีอีกนี่น่าจะจับมันเนี่ยหย่อนไปคู่กันอยู่เนี่ย
มันก็หย่อนไปแซลมอน
ตามมาไหม ครับ โอ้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 
จับ
นี่ไง <laughs> อยู่ไหมเนี่ย ไม่อยู่ แม่งยิงหนวด
เจ้ายังวะ
เฮ้ยทำไมมันยิงแบบนี้วะ อันนี้มันแบบ
โอ้ย ดูดมือ
วัดสองทีไม่ติด วัด เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นพี่
นั่นน่ะสิอยากรู้เหมือนกัน
ทีแรกมันยังไม่ออกว่า
ทีแรกเหมือนเบากิ๊กตึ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 ก
ยังไม่รู้สึกตัวไง
สองตัววะน่ะ <laughs> ตัวเดียวแหละ งงเลย หนวดคู่ นี่ครับ มีจมูกตัวเมีย
ผมออกทะเลมาผมไม่รู้เลย
<laughs>
ดูยังไง
ถ้าตัวเมียมันจะเป็นจุดๆครับจะเป็นจุดกลมๆตัวผู้จะเป็นขีดขวาง เฮ้ย นี่ครับต่อโดนแล้ว หลังจากตกรถอยู่ 2-3 รอบ ใหญ่ไหม
ไม่ นะตัว
หนักเป็นตัว40 กรัม
เนี่ยผมไม่จับเลย
คันมันแอค <laughs> มันแอคคันมันอ่อนเยอะ
ไม่มีก็ปลา ไม่มีก็ปลา
มือสัตว์ กอดมาอย่างสนิทสนม เกี่ยวหัว หมึก ไปทางนี้ต่อปูดปูด
แล้วก็โยคิ้วขวา พอเราเจอปุ๊บมันออก เราเจอปุ๊บตะกั่ววิ่งออก อยู่นี่ครับ
โอ้ยตัวหมึกไอ้มันเล็กลงเล็กลง <laughs> เออ
ได้กำลัง
อ่ะใช้มาม่า
ตอนทำอย่าให้ผมเห็นพี่หยิบตัวเล็กนะ
<laughs>
ของผมเอง
นึกว่าสปอนเซอร์
ผมกินไม่ไหวแล้ว
โอ้โหโดนบี้
โดนบี้ ลึกวะ
มันแน่นๆนะ หรือเปล่าวะไม่รู้
สั่งผมว่ามีเสียดอะ
ไม่แน่ว่ะ
ใช่ใช่ผมก็ว่าเฉียด
เฉียดอ่ะ
ผมว่ามีเฉียดอะ
อืม
ผมเผลอจะมากกว่าด้วย
อืม
รู้ว่า
เลี้ยงป่ะพี่วันเนี้ย
เรียง
เลี้ยงใช่ไหม
ต้องเรียน
เดี๋ยวส่งงาน
ขอรูปหน่อย
<laughs> ได้ได้
ไตเหมือนเดิม
ไม่งั้นเดี๋ยวแบ่งไม่ถูก
เราขอ
เนี่ยพี่ไม่ไปเอารถมาตรงนี้เลยล่ะ
ถ่ายรูปมาตั้งแคปชั่น
หลายคัน
อ๋อเหรอ
หมายคนละคันเลย
ครั้งก่อน 40 ครั้งนี้แค่4
แต่ตั้งเดี๋ยวโอนให้หมดเลยนะครับอีก 2,000ใช่ไหมครับ
ครับได้ ครับ